ตอนนี้เราจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ มารถวะ โซนดอกไม้ นี่ก็เป็น นี่ก็เป็น shelf ผลไม้นะคะ อุ้ย มีส้มเขียวหวาน มีมะนาว มีบักนัด ทับทิม ทับทิม ชิงอ้นเอาอะไรคะ อ้นเอาอะไรอ่ะ มะม่วง โอ้โห มะม่วงลูกใหญ่มากเลย ก็เป็นตาแซ่บแทบบักม่วง บอ
กีวีแอปเปิล แอปเปิลมีหลายแบบมากเลยอุ้ย แอปเปิลอันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะนี่ อืม ลูกใหญ่มากเลย แตงลูกใหญ่มาก เหลืองแล้วเนี่ย
ส่วนนี้จะเป็นกาแฟนะคะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตทั้งหลาย ขนมปัง ขนมปังอาหารหลักเลยค่ะ
อันนี้โซนนี้ก็จะเป็น เนื้อสัตว์ลดราคา เนื้อไก่เนื้อหมู เนื้อวัว มีลดราคา ป๊าดเป็ด สิบ สิบยูโรแหละ เก้าจุดเก้าเก้า เป็ด ธรรมดา อันนี้เนื้อวัว วัว เนื้อหมู โซนนี้ก็จะเป็นพวกไส้กรอก
ได้เวลาจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ก่อนนะคะ Iba jedno. อ๋อ ได้ฟรีอีกลูกนึง